สวัสดีค่ะ พบกับ Property by Care นะคะ วันนี้แคร์พามาชมบ้านสุขมลนะคะ ซึ่งห่างจากถนน 9 กิโลเพียงแค่ 2 นาทีเท่านั้นนะคะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านหลังมุมนะคะ ขนาดทั้งหมดเนี่ย 69 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ ว่าน่าสนใจขนาดไหนค่ะ พอเราเข้ามาในตัวบ้านนะคะ บ้านหลังนี้สามารถจอดรถได้ 1 คันนะคะ พอเปิดเข้ามาแล้วเนี่ยเราสามารถเข้ามาในตัวบ้านเนี่ยเป็นประตูฝั่งนี้นะคะ ทุกคน และตอนนี้แคร์ก็อยู่ในส่วนของชั้นที่ 1 นะคะ โซนที่เป็นห้อง living room นะคะ สามารถนั่งดูทีวี หรือว่าสามารถซื้อเฟอร์นิเจอร์โซฟามาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ และด้านข้างของห้องนะคะ จะเป็นหน้าต่างนะคะ ที่มีลมผ่านตลอดเวลา แล้วก็มีมุ้งลวดปิดไว้ให้ด้วยนะคะ ทุกคน ถัดมานะคะ จะเป็นในส่วนของห้องครัวนะคะ ซึ่งเป็นครัวปิดนะคะ ทุกคน จะเป็น built-in ให้ทั้งหมดเลยนะคะ จะบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in ไม้แทบจะทั้งหลังเลยนะคะ ทุกคน ซึ่งเป็นไม้แท้ด้วยนะคะ ถัดมานะคะก็คือห้องน้ำนะคะ เดี๋ยว ไปดูห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำเนี่ยก็จะมีโซนที่เป็นห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำใหม่เลยนะคะ ทุกคน น่าสนใจมากเลยนะคะ เป็นห้องน้ำที่แยก พื้นแห้งพื้นเปียกด้วยนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นห้องทำงานหรือห้องแบบ walk in closet ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูชั้น 2 กันเลยดีกว่าค่ะ และนี่ก็คือห้องนอนที่ 1 นะคะ ทุกคน โดยบ้านทั้งหมดนะคะ จะทำจากเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นไม้แท้ทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคน ชั้น2เนี่ยจะมี 2 ห้องนอนนะคะ 1 ห้องน้ำ ตอนนี้แคร์อยู่ที่ห้องนอนที่ 1 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนที่ 2 กันดีกว่าค่ะ ส่วนห้องนอนที่ 2 นะคะเฟอร์นิเจอร์ built-in เนี่ยจะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้าแล้วก็จะเป็นโต๊ะอ่านหนังสือนะคะ ทุกคน ซึ่งเราสามารถซื้อเตียงเล็กหรือว่าแบ่งห้องเนี้ยเป็นห้องตกแต่งหรือว่าเป็นห้องทำงานส่วนตัวก็ได้นะคะทุกคน สำหรับใครที่สนใจบ้านหลังนี้นะคะ ทุกคนขนาดพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ที่ 69 ตารางวาค่ะ หน้าบ้านเนี่ยหันไปทางทิศตะวันออกนะคะ เป็นบ้านหลังมุมนะคะ บรรยากาศเนี่ยมีความเป็นส่วนตัวมากๆเลยนะคะ ราคาเพียง 3,290,000 บาทเท่านั้นค่ะทุกคน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ